สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้ผมอยู่รถรุ่นนี้เลย นิสสันเทอร่านะครับ วันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าและตัว kick sensor กับเรา อยากรู้ว่าใช้งานยังไงบ้างตามมาดูกันเลยครับ มาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ จะมีสวิตช์สั่งเปิดปิดนะครับ ตรงฝั่งคนขับ สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเลยครับ และที่งานติดตั้งของทางร้านติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับ รับรองเก็บสายไฟสวยงามเรียบร้อยแน่นอนครับและยังมีสวิตช์สั่งปิดตรงนี้ด้วยครับ และฝาท้ายของเรายังมี safety กันหนีบด้วยครับ รับรองใช้งานไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ และมาของตัวส่วนกุญแจนะครับ ก็คือกดปุ่มคลายล็อก 3 ครั้ง สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยครับ ตัวกรอนของเราก็เป็นกรอนดูดนะครับ จะดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยครับ และยังเปิดได้จากตัวเปิดเดิมของรถเพียงแค่กดครับ ไม่ต้องออกแรงยกให้หนักมือแล้วนะครับ และมาของตัวหลักของเราเลยครับ ก็คือตัวฟังก์ชันเท้าเตะครับ สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเตะเปิดและก็เตะปิดนะครับ และหากใครที่สนใจติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้กับเรา สามารถติดต่อได้ที่เพจ JSPRO เลยนะครับ ยินดีดูแลและให้บริการทุกท่านเลยครับ ส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ